สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งเรามาต่อกันนะคะ หลังจากที่ปอยอาเฮียลงไปดำน้ำนะคะสำรวจคราบน้ำมัน ตอนนี้ ตอนนี้โผล่ขึ้นมากันแล้วค่ะ เนี่ยตั้งแต่ที่วิไลจบไปอ่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ เนี่ยตอนนี้ บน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 
สมอติด สมอติด
หมอติดเหรอติดอะไรไม่รู้ติดอะไร
ติดกองหินต้องวิ่งย้อนก่อน
นี่แหละเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นได้ไหม
เออถอดไม่ได้ถอดไปที่เสร็จแน่
นะคะ
เดี๋ยวต้องขึ้นขึ้นทีละคน
รับอันนี้
เรามาเรามาทางนี้ โอ้ยสุดยอด
โอ้
เจออะไรมั่ง
เจอน้ำมันเยอะเลยเรารวยแล้วเราเจอแหล่งน้ำมันแหล่งใหม่
ได้ถึงมากขึ้นขึ้นมาก่อน
น้ำมันทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ก็มีคราบน้ำมัน
โอ้
คือทรายมันกบแต่ว่าคุยแมงล่างเนี่ยมีแต่ มีแต่น้ำมันนะคราบน้ำมัน
โอ้โหเป็นกองเลยเหรอคะ
ครับ ไปละเข้าฝั่งเลยเห็นละเห็นละ
เราบอกเห็นแล้วได้ได้งานแล้วใช่ไหม
เจอ ได้ได้แล้วเจอของจริงแล้ว
ได้การละ โอเควันนี้เราเจอ กองทรายนะครับ ทรายข้างบนผิวสีหนึ่งของคุยข้างล่างดำปี เราถ่ายรูปมาหมดแล้ว
ดำปีคืออะไรคะ
ก็จะเป็นทรายที่มันเลอะน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
มันอยู่ข้างล่างอันนี้มันมีทรายที่ น้ำพัดมา พอเราโขกเราคุย ข้างล่างจะเป็นสีดำฟุ้งเป็นสีดำหมดเลย
ค่ะ
แล้วหยิบทรายมาเนี่ย ทรายจะมีความ หนืดหนืด
หนืด
ใช่ใช่
กับทรายที่ไอ้ที่มันพัดมาทับข้างบนเนี่ยมันจะเป็นคนละชนิดกัน
มัน
และสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้แน่นอนเพราะว่ามัน
มันเหมือนคล้ายๆมีแก๊สมีก๊าซไข่เน่าอะไรทำนองอ่ะใช่
อ่ามันมีก๊าซไข่เน่ามันอาจจะมี สารเคมีหรือว่าตัวปิโตรเลียมเนี่ย นะสีดำซึ่ง มันไม่สามารถจะให้สัตว์ที่อยู่ที่ผิวดินเนี่ยสามารถใช้ชีวิต
เพราะว่า มันมันไม่ใช่ปกติของธรรมชาติใช่ไหมเพราะพื้นดินมันมันผิดปกติ
อ่า แล้วก็คุยไปลึก ลึก คือ มองผิวตอนแรกมันเป็นสีทราย แต่เราคุยเอาทรายออกเจอข้างล่างเนี่ยจะมีซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ พวกสัตว์ที่ฝังรัวอย่างพวกไอ้พวก ไอ้อะไรปลาไหลทะเล หรือดอกไม้ทะเลแล้วที่มันจะขึ้นจากตรงนี้มามันยากอันนี้ปริมาณสัตว์น้ำที่อยู่ว่ายอยู่ก็น้อย นะครับ
อ๋อมันมันอยู่ได้
สัตว์มาเล็กๆเล็กก็ไม่มีนั้นมันก็ ก็ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาอีกนานนานเลยถึงว่าหลายปีกว่าที่จะ ที่เขาจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาต้องใช้ตะกอนมาทับไปเรื่อยทับไปเรื่อยแล้วก็เอานี้อยู่ข้างล่าง
บำบัด
มันก็ต้องจมไปเรื่อยๆถ้ามันอยู่ข้างบนก็ยากมากที่สัตว์จะอยู่ได้มันไม่น่าจะเป็นแหล่งอาหารให้เขานะ
ไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าฝั่งกันแล้วนะคะ
ถือว่าคุ้มอ่ะแล้วได้เห็นกับตาตัวเองนี่มัน คุ้มค่ามาก
ใช่ไหมชาวบ้านไม่ได้โกหกนะ
อ่าก็คืออย่างน้อยมันก็พูดได้ นะครับไม่ใช่ว่าเราไปมโนเองอะ
เดี๋ยวจะหาว่าชาวบ้านมโน
แสดงว่าบริเวณแถวนี้นะ เยอะไหมตอนนี้น้ำ
มันมา
แผ่นไวกว้างปริมาณขนาดไหน
เยอะ
ที่เขาฉีดน้ำมันลงอ่ะ
เนี่ยมาที่ใต้อ่ะ
เหรอ
แท่นอ่ะแท่นน้ำมันที่รั่ว
แค่อยู่ทางเนี้ย
เพราะมันเป็นลมฝาตัน
น่ะน่ะน่ะ
มานี่เลยเหรอ
อ่า
ระยะประมาณพื้นที่ประมาณกี่ตารางกิโลอ่ะ
โอ้มันมันไกลกว่าพอสเปนอะเข้าเข้าตรงเนี้ย
รอแสดงว่าบริเวณนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ทั้งหมดเลย
แสดงว่าบริเวณนี้ปลาอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
กี่วันนะ สองอาทิตย์อ่ะที่มันฉีดพ่นที่มันจับเก็บอ่ะ มันแล้วก็มันรั่วตามท่ออีกอ่ะรั่วตามท่ออีกห้าสิบแปดวันอ่ะ ที่ว่ามันซ่อมท่ออ่ะ
แสดงว่า
น้ำมันค้างท่ออ่ะ
ในใต้นี้น่าจะดำหมดละ
ชาวบ้านก็พามาลงพื้นที่เลยนะคะ ลงมาด้วยกัน
ไม่ไกลไกลแล้วนะมันดำเยอะนะ
ใช่ค่ะน้ำมันดิบค่ะที่ที่มีน้ำมันรั่วเมื่อคราว
จากจุดที่ผมลงไป
ต้นปีต้นปีที่แล้วนะคะ
แล้วมีปลามีอะไรไหม
ต้นปีหกห้าแล้วก็ย้อนไปเมื่อปีปีห้าหกถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ปลามี ปลาคาบเหลืองไม่กี่ตัว น้อยปลาเล็กๆก็ไม่มี
ครั้งที่สองครั้งแรกปีห้าหกครั้งที่สองต้นปีหกห้านะคะ
เรามีถ่ายถ่ายคลิปถ่ายรูปอ่ะ
ข้างล่างเป็นละอองปูนไหม
ทีนี้ก็ได้หลักฐานขึ้นมาแล้วแล้วก็
มันเป็นทรายมีตะกอนเยอะตะกอนเยอะอยู่
จะเอาขึ้นมาคุยกับชาวบ้านกันนะคะ ทีนี้ เราก็จะกลับเข้าฝั่งกันแล้วเนาะ
นะตั้งแต่ดำน้ำมานะผมรู้สึกวันนี้ผมใช้ชีวิตคุ้มค่าที่สุดนะได้ทำมาประโยชน์นะ
ทำไมอ่ะ
ลองทำไหน
เอ้ย เอ้
อ่า
ยน้ำมันหมด
ฮะ
น้ำมันหมด
อ่ะลุกขึ้น
สายไม่ถึงอ่ะมันมันห่างน้ำมันมานิดผมไม่ได้แย่ไว้
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเหมือน
อ่ะลุกขึ้น
ต้องเหยียบ
ลากแหละ
เหยียบไหม เขาลากเราไปใช่ไหม
ลาก
น้ำมันหมด
เช้าไปทำการ
เอาพี่น้องน้ำมันหมดพี่น้อง
เช้าทำการประมงมาพอดี
เราอยู่
น้ำมันเหลือน้อย
น้ำมันหมด
โอ้เข้าเรื่องเติมมัน
เรือมันซิ่งเรือมันแรงรถเรือมันแรง
หันไปหันไปหันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องมันแรงเครื่องมันแรง ติดติดเทอร์โบ โอกาสจะทิ้งนะเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย กระบวนการนี่ละเรือ เรียกว่าน้ำมันขาดสายโอ้
รอบนี้กดเต็ม speed เลยทิ้งเลยเข้าฝั่ง
เรามีคนมาลากอยู่ค่ะ เรามีเรือลาก
เราอุตส่าห์เตรียมตัว
โอ้
ถึง speed เต็มที่เลย
แม่กาทิ้งแล้วเนี่ย จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว ขาดขาดหลุดหลุด
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้อย่าทิ้งกันดิโถจะแกล้งกันทำไมอ่ะ
<laughs>
อ๋อยิ่งยาวมันยิ่งลำบากนะ
เฮ้ย
เกิดแรง แรงหนืด หนุกไหมหนุกไหม ฮะชอบไหม ทำงานกับเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฮียจะพาไปลุยอีกเยอะเลย พาไปลุยบ่อขยะเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวไปคุยขยะ
เออไป ไปไหนก็ไป
<laughs>
กำลังเข้าฝั่งกัน
คันไหมพี่ คันไหมโดนน้ำเค็มแล้วคันไหม
เดี๋ยวไอเฮียต้องไปอาบน้ำใช่ไหม
ฮะ
ไอเฮียจะไปอาบน้ำใช่ไหม
อาบดิ
อาบเลยใช่ไหม
อาบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 
เอาไปเดี๋ยวก็ขึ้นมาก็เปลี่ยนชุดดิโอ้ยเฮียอยู่อย่างนี้ทั้งวันเหรอ ใจร้ายไปพวกนี้
เอ๊ะเราบอกเราเรามีสัญญาอะไรกับ เอฟ ซี ไว้นะว่าเราจะเอาคลิปลับไปฝากใช่ไหมเราคุยกันไว้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวปิดบัญชีถาวรนะ
เอองั้นงั้นไม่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 ละหลังไม่หลังไม่
เออ ถ้าเกิดเราออกไปลำเดียวนี่ทำไมวะเนี่ย เขาก็รอ
อืมเดี๋ยวลืมนะ
รอ
โอ้
ทำงานให้มันคุ้มค่า อย่าให้ชาวบ้านเขาด่า เงินเดือนก็แพง สวัสดิการก็เยอะเลี้ยงจนตาย ทำงานมันคุ้มๆกันหน่อยพี่น้อง
ทำไมต้องลากครับ น้ำมันหมดค่ะ
เราล่องทะเลไปไกลมาก แล้วก็ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจกันนี้เราไม่สามารถตุนน้ำมันได้เยอะ งบมันน้อยงบมันน้อยนะ
อืม
งบมันจำกัด
ถ้าเฮียได้เป็นนายกอย่าลืมเอาเหล่านักรบด่านเถื่อนมาช่วยบริหารนะครับ
นรบด่านเถื่อนหายไปไหนหมดไม่เห็นมาช่วยกันเลยวะ
อืม
พวกนรบด่านเถื่อนพวก
โอเค ขึ้นฝั่งแล้วครับ
อ่าไอ้ยุ้ยตัวหนักเป็นภาระน้ำมันหมดแล้ว
อ้าวอยู่อีกแล้ว ตลอด
นะพี่นะ อะไรที่พอจะช่วยได้ผมก็อ่าผมก็รองเท้ามานะจะได้ง่ายๆ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอลงเรือก่อน